ดูสิ น้ำตาลกับโมเน่พ่อลูกแมวของฉันมันน่ารักนะเนี่ย น้ำตาล น้ำตาล เห็นไหมล่ะขาแล้วก็เดินมาน่ารักไหมล่ะ ดูน้ำตาลทำจี ตาลเป็นแมวรู้ภาษา แน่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  ตาลทำอะไรครับ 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 ดูสิน่ารักไหมล่ะหาวอีกแล้ว เฮ้ย อืมแอบไปดูโมนี่นะ โมนี่นี่นะครับ หลังจากหายป่วยเจ็บปาก ก็ กลับไปขี้แกล้งน้องเหมือนเดิมไปไล่กัดน้อง ดูสิ แล้วรู้ว่าแม่ง้อนะเลือกอาหารมากเลย นี่แม่เปลี่ยนอาหารมาให้เป็นแบบ ไม่รู้กี่ชนิดแล้วเนี่ย เปลี่ยนแทบทุกวันวันละชนิดแล้วก็ไม่กินของเดิมเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยแม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย ต้องซื้ออาหารมาลองว่าเอออันนี้โมเน่ชอบไหม ไม่ชอบก็ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวถูกใจถุงไหน ก็จะให้กินจะซื้อถุงใหญ่มาให้ ตอนนี้เปลืองตังค์ซื้อถุงเล็กไปก่อน ลอง ลองให้โมเน่ก่อน โมเน่ไม่กินก็ต้องเปลี่ยนใหม่ดูน้ำตาลนี่ ตาลเอ้ย ลูกใหญ่ ตาลเอ้ย ตาอี น้ำตาลของฉัน ตาลของฉัน ตาลเอ้ย ตาล ลูกหมีลูกหมีลูกหมีเดินเก่งนะครับ ลูกหมีเดินเก่งมากเลยตูดตาลนี่ ทุกเย็นน่ะนั่งตรงเนี้ย ชมวิวอ่ะเนี่ยดูวิวรอบบ้าน